การกินละมุดละมุดนี่เป็นละมุดยักษ์นะครับ การกินละมุดยักษ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ามันลงไปตรงๆแบบนี้ เช่น ใหญ่มอ ช่อง ซีกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำกวาน เอาเปลือกมันออกแบบนี้
อืมหลุดโฟกัสหมด นี่เราเป็นกล้องอะไรมันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้ แน่ เสร็จแล้วก็จะได้ละมุดชิ้นโตๆกินแบบนี้นะครับ
ไม่ได้เลย ตัดไม่ได้เลย
ต้องบ่นด้วย จะเอาเสียงในฟิล์ม อืม เด็กน้อยชอบมาก
ยาวไป
อ้ำอ้ำ
มาถึงนี้ไฟแดงเลยอ่ะ
อยู่
ชอบอะไร คุยทิ้งเลยเนี่ย
อร่อยนะ
ใหญ่ไป
ดูทำหน้าเลย <laughs> อร่อยเลย
Is it yummy? อืม อร่อยไหมไม่ที่
นี่ไงนี่ไงนั่นไง อืม
จำเป็นนะไหมเอาอะไรใส่ปากก็เอาหมดอ่ะ
แหงเคี้ยวได้ดีไหมคุณ อืม เป็นไงหน้านี้ หน้าเดียวเลยนะไม่บ่งบอกอารมณ์เลยเลยอ่ะ บอกให้พ่อรู้หน่อยดิอ่ะ มันใหญ่ขนาดไหนจึง นี่ ใช้ได้
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ละ อ๋อ
<laughs> เยอะแล้วลูก
ละมุดยักษ์